สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดนตรีทิพย์นะคะ จัดโดยสาขาวิชาดุริยางคศิลป์ตะวันตก คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกอากาศในฉบับวิทยุนะคะ ทาง Chula Radio Plus 101.5 เมกะเฮิรตซ์ทุกเช้าวันอาทิตย์ 7:30 น.ดิฉันตรีทิพย์กมลศิริเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการดนตรีทิพย์ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยปฏิบัติการ ดนตรีสร้างสรรค์เชิงวิชาการของสาขาวิชาดุริยางคศิลป์ตะวันตก คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรายการฉบับภาพประจำเดือนมกราคมปีนี้เลยนะคะ แขกรับเชิญของรายการดนตรีทิพย์เป็นนักไวโอลินที่เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ รุ่นใหม่ไฟแรงอยู่ใน สาขาดนตรีทั้งคลาสสิกดนตรีสมัยนิยม แล้วก็ การบันทึกเสียงในหลายๆรูปแบบนะคะ วันนี้รายการดนตรีทิพย์ขอต้อนรับน้องซันนะคะ โชติบัวสุวรรณโชติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโต้สวัสดี
สวัสดีค่ะ ก็ดีใจนะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฉบับภาพนะคะ
ครับผม
วันนี้คุณผู้ชมคะ เราจะมาดูซิว่าไวโอลินทำอะไรได้บ้าง สร้างเสียงแล้วก็ผลิตเสียงได้ยังไงบ้างนะคะ วันนี้น้องโชติมี ไวโอลินคู่กาย
ครับผมคู่ใจด้วย
มา คู่
<laughs> คู่ใจคู่ใจ
ใจและคู่กายนะคะมา
ครับผม
จะสาธิตให้คุณผู้ฟังฟัง แต่ว่าเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับไวโอลินแล้วก็คันชักคันนี้ได้มาอย่างไงนะคะ
ครับผมก็ไวโอลินตัวนี้เป็น ไวโอลินที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ช่วงประมาณตอนปีหนึ่งปีสอง
อืม ค่ะ
ครับผมเป็น มาจากเช็ก
อืมค่ะ
สาธารณรัฐเช็กครับผม
ค่ะ
เหมือน maker เนี่ยเขามี shop อยู่ที่เมืองหลวงปราก
อืม
ครับผมแล้วก็ อยากจะเล่าเรื่องประทับใจให้ฟังแล้วกัน
ดีค่ะดี
คือช่วงนั้นตอนนั้นเนี่ยผมคืออันเนี้ยผมซื้อมาจากรุ่นพี่คนหนึ่งเขา นำเข้ามาพอดี
นำเข้าอืมค่ะ
ครับผม เหมือนซื้อต่อมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีเมื่อช่วงประมาณสักประมาณปีสี่ได้มีโอกาสไปทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ
ได้ไปเล่นที่ปรากด้วย
อ่า
แล้วเราอ่ะ คือเหมือนเวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตในทุกๆเมืองเนี่ยผมจะชอบผมกับเพื่อนจะชอบหาร้านเครื่องสายไปดูไปลองเครื่องเหมือน
ค่ะ อ่าแน่นอนอืมอืม
เราเล่นดนตรีอะเนาะเราไป
ใช่ ใช่
ประเทศไหนไปเมืองไหนเราก็ต้อง
ค่ะก็ไปถึงแหล่งแล้วนี่ใช่ไหมคะก็ไปทำความรู้จักของเขาอ่าค่ะ
ใช่ครับ ก็ไปเดินเดินไปเจอร้านร้านหนึ่งก็เดินเข้าไปดูเลยเขาเป็นยังหนุ่มอยู่เลยครับน่าจะประมาณ
อืม คือเจ้าของร้านเนี่ยเหรอคะอ่าค่ะ
20 เจ้าของร้านนะครับ 20 20 20ปลายๆแล้วกัน
ค่ะ
ก็ ไปลองไวโอลินเขา
ค่ะ
แล้วก็ดูชื่อคุ้นๆ
อืม
ก็แบบ เดินกลับไปโรงแรมไปดูไวโอลินด้วยเอง
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกัน
อ่าค่ะ
แล้วผมก็แบบหยิบไวโอลินเอาไวโอลินของผมเนี่ยไปให้เขาดูด้วย
ตัวนั้นไปให้เขาดูอ่าค่ะ
เขาบอก เฮ้ยของพ่อเขาเองพ่อเขาเป็นคนทำใช่โหผมแบบ
จริง โอ้ยแต่ขนลุกไหมอ่ะ
เฮ้ยเจอใช่ขนลุกเลย
อ่าค่ะ
แบบ โหมาเจอลูกเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
โอ้โห
โหยนี่แบบ
อ่า
พ่อเขาเลิกทำไปแล้วนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เล่าให้ฟัง
ค่ะอ๋อ คือนอกจากได้เจอลูกของช่างทำไวโอลินคันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
คือมันรอบโลกมันอ้อมโลกมา <laughs> คือ
ใช่ใช่แบบไม่น่าเชื่อ
ไวโอลินตัวนี้โชติได้มาในเมืองไทยคือหมายความว่าเจอเขาในเมืองไทย
ครับใช่ฮะ ครับ
แล้วก็พาเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะนะคะ
ใช่ ก็เหมือนแบบ
อ่า
คือก็รู้ว่าตัวเนี้ยมาจากเช็กกับจากปรากแต่ก็มันมี
อืม ค่ะ อ่า
maker หลายคนมากใน
อืมอืม
จากปรากเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็แจ็คพอตมากครับได้เจอลูกเขาใช่ครับ
เออแต่ก็ได้เจอลูกของเขาแล้วเจอพ่อไหมคะพ่อเขายังอยู่
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอพ่อเขา
อ่าค่ะ
ตอนนั้นเหมือนพ่อเขาบอกว่าพ่อเขาไม่สบายก็เลยแบบไม่ได้อยู่ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่เชื่อว่าลูกเขาต้องไปเล่าให้พ่อเขาฟัง
ใช่ใช่ครับ
ว่าเขาเจอนักดนตรีมาจากเมืองไทย
จากเมืองไทยแล้วแบบใช้ไวโอลินใช่ครับ
แล้วก็นำไวโอลินที่ตัวที่พ่อเขาสร้าง
นะ
กี่ปีแล้วคะตัวเนี้ย
ตัวนี้น่าจะ104ร้อย ตัวนี้ทำ1914ครับ
1914คือมากกว่า100 ปีนะคะอืมแล้วคันชักล่ะคะ
มากกว่า100 ปีครับผม คันชักเนี่ย
<laughs> ได้มาพร้อมกันไหมคะหรือว่าไม่พร้อมอืมค่ะ
<laughs> คันชักเนี่ย ไม่ ได้มาพร้อมกันครับอันนี้ เหมือนมีเพื่อนของอาจารย์สมเถา
ค่ะ
เขาหิ้วมาด้วยพอดีแล้วก็
อืม
เราก็ไปเลือกแล้วเราถูกใจ
ค่ะ ถูกใจอันนี้อ่า
ก็เลยได้มาครับผม
มันน้ำหนักดีหรือว่ามันจับเข้ามือหรือว่ายังไงบ้างคะ
เราชอบ เราชอบน้ำหนักมันเพราะว่าโบส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงแต่อันนี้มันจะค่อนข้างเบาใช่ครับดูเบา
ชอบน้ำหนัก ค่ะ อ่า อันนี้ดูบางดูบางแล้วก็ดูปราดเปรียวนะคะอันนี้
ใช่ครับใช่ <laughs> ปราดเปรียวได้ครับ ครับก็ เหมือนเราจับแล้วถูกชะตาแล้วกัน
อืม อืมค่ะ
ก็เลย
ค่ะ น้องโชติเป็นศิษย์เก่าคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ปัจจุบันเป็นนักดนตรีอาชีพซึ่งก็ประจำอยู่ในหลายๆวงนะคะก็ประจำรับราชการอยู่ที่วงดุริยางค์
วง
ของกรมศิลปากรนะคะแล้วก็เป็นนักดนตรี
กรมศิลปากร ครับผม
นักไวโอลินประจำวง The Royal Bangkok Symphony Orchestra ด้วยนอกจากนั้นก็ยัง ทำหน้าที่เป็นนักดนตรีบันทึกเสียงด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
นะคะก็มีหลายบทบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นเกี่ยวกับการเล่นการแสดงซะส่วนใหญ่นะคะวันนี้ก็เลยชวนมาอยากจะให้โชติเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าไวโอลินเนี่ยในการผลิตเสียงเนี่ยมันผลิตได้หลากหลายมากมายมากเลยค่ะนะคะทั้งเสียงสั้นเสียงยาวเสียงดังเสียงค่อยดังขึ้นเบาลง
ครับ ครับ
เยอะแยะมากมาย
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ก็
เขาทำอะไรไว้บ้าง
ครับผมไวโอลินนะครับจริงๆแล้ว การผลิตเสียงของบนเครื่องไวโอลินเนี่ยทำได้หลักๆคือ2แบบก็คือ การสีซึ่งก็คือการใช้คันชักครับผมกับ การดีด ใช้นิ้ว
ใช้นิ้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็ เหมือนที่เราเห็นกันทั่วไปว่าไวโอลินเนี่ย สามารถสีเสียงยาวได้เนาะ
ค่ะ
กับเสียงสั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเสียงสั้นเนี่ย เล่นเร็วๆก็ได้ก็จะกลายเป็นเทรโมโล
อืม อ๋อค่ะ
เสียงเหมือนแมงวันไหมครับ
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าเทรโมโล
<laughs> ค่ะ
ซึ่งก็คือการใช้โบคันชักเนี่ยสีแต่
คันชัก อ่า ค่ะ
ใช้ speed ในการเปลี่ยนเร็วครับ
นั่นคือหมายความว่าเราต้องควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุม เรียกว่าอะไรคะทั้งน้ำหนักทั้งความเร็ว
ความเร็วใช่ครับ
ให้ราบเรียบ
ครับผม
อ่าค่ะ
ก็อันนี้ก็คือหลักๆของการใช้คันชักนะครับ
ค่ะ
มีเสียงยาวนะครับเสียงสั้น
เสียงยาวเสียงสั้น แล้วก็เสียงเร็วสั้นและเร็วเหมือนกับเป็นเทรโมโลอย่างนั้น
ใช่ครับ แล้วก็
อืม ค่ะ
ครับผมหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ
อันนี้คือสำหรับที่เป็นคันชัก
ใช่ครับ
ทีนี้การนั่นคือการสี
ครับอันนี้คือการสีครับผม
ค่ะทีนี้มีการใช้นิ้วด้วย
ก็ใช่ครับคือนักไวโอลินส่วนใหญ่ที่เรียนในด้านคลาสสิกมาก็จะ
นอกจากนั้นใช่ไหมคะ
สามารถที่จะดีดเป็นตัวตัวหรือจะดีดเป็นคอร์ดก็ได้
อือหือ
แล้วก็ดีดเป็นคอร์ด
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็ถ้าในด้าน จะมีนักไวโอลินแจ๊สบางคนเนี่ยเขาชอบดีดมากเลยจะดีดแบบ
ค่ะ อ่า อ๋อก็จะเป็นการถือก็จะเป็นลักษณะนี้เลยอืม
จะถืออย่างนี้ใช่ใช่ใช่ก็คือถือเหมือนเป็นอูคูเลเล่
ค่ะ
สามารถดีดเป็นคอร์ดก็ได้
ค่ะ เกิดวันไหนลืมเอาคันชักไปก็เป็นแบบนี้ได้
แต่เล่นอย่างนี้ได้ใช่ ใช่ครับแล้วก็สามารถดีดเป็นทำนองได้แบบ
อืม
คิ้ว
ค่ะ
ตามหลักของทีแจ๊สเลย
ตามลักษณะของดนตรีหลายๆรูปแบบอย่างนั้นนะคะทีนี้สำหรับดนตรีคลาสสิกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมือขวาก็จะถือคันชัก
ใช่ครับใช่ครับ คันชัก
แต่ว่าเมื่อใช้ดีดใช้นิ้วดีดแล้วด้วยเนี่ยคือใช้นิ้วดีดกับถือคันชักในเวลาเดียวกันมันก็จะมีวิธี
ครับผม อ่ะใช่ก็จะมีวิธีคือมีวิธีจับหลายแบบจริงๆหลักๆก็จะมีแบบคือถือแบบในรูปแบบที่ยังเป็น
ใช่ไหมคะ ฮะ อ่า
bow grip อยู่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีด กับ
อืม
กำโบไปเลยแล้วก็เอานิ้วโป้งค้ำตรงนี้มันจะทำให้ดีดง่ายขึ้น
อ๋อค้ำเอาไว้นิ้ว ค่ะ อ่าในเพลงแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมีการจับโบที่แตกต่างกันไหมคะ
ครับผม มีการจับโบไม่ครับ
ก็คือ
ทุกอย่างก็คือจะจับใช่
มีทุกอย่างมีวิธีจับมาตรฐาน
มาตรฐานใช่ครับผมก็คือจะจับแบบเดียวกันหมด
อ่าค่ะ อืม
แต่เทคนิคการเล่นก็จะแตกต่างกันตามยุคสมัยครับผม
อืมก็จะแตกต่างกัน นอกจากมีการสีใช้คันชักสั้นยาวแล้วมีการใช้นิ้ว
ครับผม นิ้วนิ้วดีดครับผม
ดีดแล้ว ไวโอลินยังสร้างเสียงได้ พร้อมกันเนี่ย สองเสียงขึ้นไปด้วยใช่ไหมคะซึ่งเราเรียกอันนี้ว่าเป็น
ใช่ครับผม Double stop
double stops นะคะค่ะ
หรือไม่ก็เล่นเล่นเป็นคอร์ดก็ได้เหมือนที่ผมเล่นใช้นิ้วเล่นเมื่อกี้ครับดีดแบบนี้
ค่ะ อืม
อันนี้เล่นแบบเป็นคอร์ด
ค่ะ อ่า
กับ double stop ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่า อันนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะก็จะได้ยินสองเสียงพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะ
ใช่สองเสียงพร้อมกันครับผม
แล้วมีเทคนิคอะไรอีกที่ ถ้าสมมติว่าพูดถึง นักเรียนเริ่มเรียนไวโอลินเลยคุณครูจะเริ่มสอนอะไรก่อน
ครับผม เริ่มเรียนเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะตอนนี้โชติก็สอนไวโอลินด้วยใช่ไหมคะค่ะ
สอนด้วยสอนด้วยใช่ครับ สอนเริ่มแรกเลยจะเป็นการจับก่อนเนาะ
อืม
การจับก่อนแต่ถ้าเริ่มจากการผลิตเสียงนะครับก็คือเริ่มลากสายเปล่าซึ่งก็คือ
ค่ะ อืม
ใช้คันชักเนี่ยทำเสียงยาวๆก็คือ
ค่ะ
แต่ตอนเริ่มเนี่ยจะยากมาก
อ่า <laughs> ใช่เครื่องสาย
<laughs> ครับผมในการเล่นเนี่ยคือ เด็กหรือไม่ว่าเด็กหรือจะผู้ใหญ่ครับก็จะ
ค่ะ อ่า
โบจะปัดไปปัดมาคืออย่างแรกเลยก็คืออยากคือต้องเริ่มจากการสีสายเปล่าสีให้ตรงแล้วก็ต้องสีตรงกลางด้วยนะครับ
มันจะปัดไปปัดมา ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะว่าถ้าสีตรงนี้
อ่ามันก็จะมีเสียงกรอกแกรกกรอกแกรก่อ่า
ใช ครับคือตรงกลางจะเป็น
ค่ะ
จุดที่ผลิตเสียงที่ได้ดีดีดีที่สุด
ค่ะ สำหรับเครื่องสายในช่วงแรกๆตอนที่เริ่มเรียนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ท้าทาย
ครับมาก
สำหรับนักเรียนทั้งนักเรียนและทั้งคุณครูใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม
ในการที่จะผลิตเสียงให้ได้ระดับเสียง มั่นคงแน่นอนแล้วก็ราบเรียบอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ ยาก
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเมื่อเริ่มเล่นสาย
เริ่มเล่นสายเปล่า
สายเปล่าที่
สมมติ นักเรียนทำได้แล้ว
ค่ะ
เล่นสายเปล่าได้ตรงแล้ว
ค่ะ
จะมาเริ่มกันที่การกดนิ้วแล้วครับ
ค่ะ
ไวโอลินเนี่ยจะยากตรงที่ บนคอเนี่ยเขาจะไม่มี fret เหมือนกีตาร์
อ่าค่ะ
คือ สามารถที่จะกดแล้ว นิ้วเลื่อน
อืม
1 มิลก็เพี้ยนแล้ว
ก็เพี้ยนอืมค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เลยต้อง สำหรับนักเรียนเริ่มใหม่นะครับก็จะต้องมี
เขาจะมี
เหมือนสติ๊กเกอร์แล้วกัน
แถบ ค่ะเป็นแถบเพื่อจะระบุตำแหน่งให้
สติ๊ก ระบุตำแหน่งใช่ครับ
ติดเอาไว้เลย
ติดเอาไว้จริงๆแล้วเด็กเด็กแต่ละคนหรือผู้ใหญ่แต่ละคนเนี่ยกล้ามเนื้อของมือซ้ายก็จะไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะไม่เหมือนกันอืมอืม
ก็ต้องให้เริ่มกดนิ้ว1 นิ้ว2นิ้ว 3อันนี้พอเรากดนิ้ว1นิ้ว2นิ้ว3ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะเอามาประกอบกับการสีสายเปล่า
อืมค่ะ อ
เพลงแรืกที่จะให้เล่นเนี่ยก็คือ
ม ค่ะ
จะเป็นเพลง Twinkle Twinkle Little Star นะครับในคีย์
<laughs> ค่ะในคีย์
A major
A
ครับผมเพราะจะเป็นคีย์ที่ง่ายสำหรับไวโอลินที่สุด
ค่ะ ค่ะสำหรับไวโอลิน
ก็จะเป็นเริ่มด้วยสายเปล่าใช่ครับใช่ครับเริ่มด้วยสายเปล่า
เพราะเป็นสายเปล่านะคะ ค่ะ อือฮึ ค่ะทีนี้บอกคุณผู้ฟังนิดนึงสายเปล่าแต่ละสายเนี่ยมีระดับเสียงห่างกันยังไงบ้าง
ครับผม ห่างกันยังไง
ค่ะ
สายเปล่าแต่ละสายเนี่ยจะห่างกันเป็นคู่5
ค่ะ
โดยเริ่มจากต่ำสุดก็คือซอน
ต่ำสุด ซอนนะคะซอนอันนี้คือต่ำกว่า middle C
ต่ำกว่า middle C ใช่ครับผม
ค่ะเป็น octave ที่ต่ำกว่าโดกลางนะคะตัวซอน
ครับ ตัวซอนแล้วขึ้นไปคู่5เป็นตัวเล
ค่ะขึ้นก็ไปเป็นเรห่างกันเป็นโน้ตระยะคู่5 ห่างกันคู่5นะคะ
ครับผม เลไปลา
เรแล้วก็ไปลา
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นโน้ตตัวแรกของเพลง Twinkle Little Star
Twinkle ใช่ถูกต้องครับผม
ค่ะ หลังจากตัวลาแล้วก็จะเป็น
แล้วก็ ตัวลาเป็นมี
ตัวมีนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นสายเปล่าเสียงของสายเปล่าของไวโอลินทีนี้ช่วงเสียงของไวโอลิน ต่ำสุดไปสูงสุดเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยแต่ต่ำสุดนี้ก็จะเป็น fix อยู่แล้วต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วต่ำกว่านี้ต้องบิดสายลงแล้ว
ค่ะ <laughs> ต้องบิดสายลง
<laughs> ต่ำสุดจะเป็นสายซอน
<laughs> สายซอน
นะครับอันนี้จะเป็นต่ำสุดส่วนสูงนี่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วกันนะครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าจะเล่นได้สูงขนาดไหน
<laughs> ทีนี้เมื่อ นักเรียนเล่นสายเปล่าได้แล้ว ลากคันชักยาวได้แล้ว
ครับ
position ของมือซ้ายก็จะมีแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
แตกต่างกันออกไปในตามระดับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากที่เห็นก็คือ position แรกที่จับ ใช้นิ้วเล่นเนี่ยก็คือ position 1อันนี้ครับถ้าเพลง advance ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมีการขึ้น
ค่ะ
position
อืม
ไปเรื่อยๆและจริงๆแล้วเนี่ยเสียงเดียวกันแต่เล่นคนละ
อือฮึ
position เนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเหมือนกัน
ให้น้ำเสียงที่แตกต่างกันนะคะ
ใช่ อย่างเช่น ในนี้ผมเล่นสายเปล่า
ค่ะ
ตัวลาแล้วกันนะครับ
ตัวลา
กับเล่นตัวลาอีกสายหนึ่ง
ค่ะแต่เป็นระดับเสียงเดียวกัน
มันจะให้ texture มันจะให้เนื้อเสียงที่ต่างกัน
เนื้อเสียงที่ต่างกัน
สายเปล่าจะแบบ
สายเปล่าจะสว่างกว่านะค่ะค่ะ
สว่างกว่าใช่ครับ แล้วสายเปล่าเนี่ยจะ vibrato ไม่ได้ vibrato นี่ก็เหมือนกันเราใช้
ค่ะ วิบราโต้เหมือนกับการเรียกว่า
ลูกคอ vibrato คือ
ลูกคอเหรอสำหรับนักร้องอย่างเงี้ย
ใช่นักร้องก็คือลูกคอใช่มันคือเนี่ยทำพูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยใช่ครับเหมือนเราใช้ลูกคอกับเสียง
<laughs> ไวโอลินก็ทำได้ ค่ะอ่าฮะ ค่ะกับร้องเสียงเรียบๆอย่างนั้น
การร้อง ใช่ครับ
ค่ะไหนลองทำให้คุณผู้ฟังดู
อันนี้คือเสียงเปล่าๆอันนี้
อันนี้คือเสียงเปล่าร้องระดับเสียง เฉยๆอย่างนั้น
เฉยๆ
ค่ะ อืม
วิบาโต
ค่ะ เพราะฉะนั้นวิบราโตก็จะไม่ได้เกิดในเสียงสายเปล่าตัวลาเมื่อกี้นะคะเป็นตัวอื่นนะคะ
ใช่ครับทำไม่ได้ ครับผม
แล้วมีอะไรอีกที่สำหรับ ในระดับต้นหลังจากนี้คะ
ในระดับต้นหลังจากนี้ที่
ค่ะ ที่พอเล่นเล่นเป็นสเกลได้แล้วเมื่อกี้บนสายเปล่าใช่ไหมคะ
ครับผม ก็
เสียงสั้นอะไรอย่างนี้เริ่มเมื่อไหร่คะนักเรียน
โอ้โหเสียงสั้นนี้
ต้อง
จะต้องเริ่มหลังจากนี้สักพักหนึ่ง
<laughs> เป็น intermediate อย่างนี้ไหมคะ
เป็น ยังไม่ถึงกับต้อง intermediate ก็ได้ครับคือเหมือนให้เราใช้
ค่ะค่ะ
มือขวาเนี่ยให้ชินก่อน
อืม อืม
ลากเสียงยาวให้ชินก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสียงสั้นที่จะแรกเริ่มเนี่ยก็คือ การสร้างเสียงสั้นจากบนสายคือตัวหางม้าเนี่ยครับจะต้องอยู่บนสาย
ค่ะ ค่ะอ๋อคือตัวหางม้าต้องสัมผัสสาย
ใช่ครับสำหรับแรกเริ่ม
อ่าค่ะค่ะ
แต่พอเริ่มหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือพอเราชินกับการใช้โบแล้วเนี่ยก็คือ
ค่ะ
intermediate ขึ้นไป
อืม
ก็จะเป็น staccato แบบที่หางม้าเนี่ยไม่ต้องวางอยู่บนสายแล้วครับ
อ๋อเป็นสตาคาโตแบบที่ ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเสียงสั้นที่เบาแล้วก็กระเด้งมากกว่าอย่างนั้น
ใช่ครับมันจะมีความเด้งกว่า
อ่ามีความเด้ง
อันนี้พอเหมือนพอเราหยุดโบปุ๊บเสียงมันจะหายทันที
อ่า ค่ะ อันนี้เป็นเสียงแบบเสียงขาดเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะก็มีสตาคาโตหลายแบบนะคะนอกจากนั้นที่ถ้าสมมุติว่าเราข้ามไประดับ
ใช่ครับ
Advanced อย่างเงี้ยการใช้ คันชักก็จะเป็นในระดับ Advanced ด้วยเคยได้ยินว่า
ใช่ครับ
นักไวโอลินที่มีชื่อเสียง ในสมัยก่อนเนี่ยเขาปิดห้องซ้อมแล้วเขาไม่ให้ใครเห็นเลยว่าเขาสร้างเสียงนี้ได้ยังไง
ยังไงใช่ครับ
นั่นก็คือพากานินี
กานินีครับ
นะคะ ชอบช่วยให้เกร็ดความรู้กับคุณผู้ชมนิดนึงว่าพากานินีเขามีความ เป็นเหนือมนุษย์ยอดมนุษย์ทางด้านไวโอลินยังไงบ้าง <laughs> ใช่ไหม
ก็โอ้โหคนนี้เขามีชื่อมากคือถ้าพูดถึงนักไวโอลินเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ชื่อคนนี้จะขึ้นมาเป็น อันดับแรกๆเลยคือเหมื
อันดับต้นๆอ่าอ่า
อนที่คุณตู้บอกครับว่าคือเวลาเขาซ้อมเขาจะปิดห้อง
อ่า ค่ะ
ดิเคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ว่าเกิดไม่ทัน
<laughs> ไม่มีใครทันช่วงนี้
<laughs> ใช่ ไม่มีใครทันแต่เขาบอกว่าคือเขาจะไม่ให้ใครซ้อมเลยเอ้ยเขาจะไม่ให้ใครดูเขาซ้อมเลย
ยุคเรา ไม่ให้ใครเห็น แต่ว่าคือได้เราก็ได้ยินเสียงอ่ะคนใช่ไหมคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาทำยังไง
ใช่ครับ ใช่แต่เหมือนมีเรื่องเล่า
อ่า ค่ะ
เหมือน มีนักจิตรกรละกัน
ค่ะ
เขาโดนปากานินีจ้างมาให้วาดรูปเขาเขาจะเป็นคนเดียวเลยที่
อืม ค่ะ
เคยเห็นปากานินีเล่นเพราะว่าเขาต้องเล่น
ค่ะแล้วก็วาด
เล่นให้จิตรกรใช่
ค่ะเล่นขณะที่วาด
เขาเลยบอกว่าจิตรกรเขาบอกว่ามือซ้ายของเขาอะ
แล้ว
เหมือนมี5นิ้วเลยเอ้ยไม่ใช่5นิ้ว10นิ้ว
ฮะ
<laughs> 5นิ้วคนมี5นิ้วอยู่แล้ว
<laughs> นิ้ว
<laughs> มันมี10นิ้วเลยเวลาตอนเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็รูปที่เขาวาดออกมาก็เหมือนเป็นแบบ
อืมเพราะ
คือไม่เห็นเป็นนิ้วครับ
คือด้วยการที่ขยับนิ้วเร็วมันก็เลยเห็น่ว่านิ้วนี่คือเหมือนกับมี10 นิ้วนั่นน่ะเออโอ้โหคงแบบ
ใช 10 นิ้วใช่ครับ
คือพริ้วมากได้ไหมคะนะคะ
เล่นแล้วพริ้วมาก แล้วก็ ยังมีแบบฝึกหัดเนาะ
ค่ะ
ที่ปากานินีเขาได้เขียนออกมา
ค่ะค่ะ
เป็น Caprice
ค่ะ24บท
24 เบอร์
ค่ะ
เป็นเพลงที่เหนือมนุษย์มาก
<chuckles>
<laughs> ครับผมซึ่งในสมัยยุคนั้นเนี่ยคือเขาเป็นผู้บุกเบิก
อืม
เทคนิคแปลกๆบนไวโอลินที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ยากๆบนไวโอลินทั้งนั้นเลย
ใช่ คือในสมัยก่อนในสมัยโรแมนติกนะคะ ศิลปินหรือว่าผู้แสดงที่สามารถ สร้างทักษะที่เรียกว่าเหนือมนุษย์น่ะ
ครับผม
เราก็จะใช้คำว่า artist hero คือนอกจากเป็น artist แล้วเขายังเป็นฮีโร่เป็นเหมือนกับวีรบุรุษที่คนชื่นชมเพราะว่ามีความสามารถที่ไม่ธรรมดา
ใช่ ใช่ครับ
นะคะเหนือ
และ
คนธรรมดานะ
มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะแบบสร้างสรรค์
อ่า สร้างเทคนิคสิ่งใหม่ๆใช่
สิ่งใหม่ๆสร้างเทคนิคใหม่ๆ ให้กับเครื่องดนตรี
นะคะ ค่ะใน
ครับผม
24 บทนี้มีบทไหนที่โชติประทับใจที่รู้สึกว่ามันเป็นเทคนิคที่ เหลือเชื่อในการที่เราพอเริ่มรู้จักไวโอลินเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าไวโอลินสร้างเสียงแบบนี้ได้
<laughs> จริงๆจริงแล้ว
<laughs>
บทที่ชอบที่สุดก็คือเบอร์ที่24เป็นเบอร์ดังอยู่แล้วเพราะว่ามีทำนองที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแบบติดหูมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าในบทที่24เนี่ยคือรวมเหมือนเป็นบท
อือฮึ ค่ะ เป็นบทที่
มัดรวม
รวมเทคนิค
เทคนิคเลยแหละใช่
ที่ผ่านมา 23 บทมารวมกันอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ทำนองเนี่ยก็เป็นทำนองที่
ใช่ครับ
composer หลายหลายท่านก็ได้นำไป
นำไปประยุกต์ใช้
ประยุกต์นำไปใช้ในบทประพันธ์ชนิดอื่นๆนะคะทั้งสำหรับเครื่องเดี่ยวแล้วก็
ครับผม
วงออเคสตราด้วยนะคะ
ใช่
ก็เราเรียกว่าเป็นพากานินีธีมใช่ไหมเนี้ย
ใช่ครับ
นะคะ
กระทั่งแบบ หลุดไป ในเพลงบทเพลงแจ๊ส
ในเพลงประเภทอื่นด้วยใช่ลองเล่นให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะตอนต้นใช่ใช่
ใช่ครับ มีด้วย อ่ะตอนต้น <laughs> ตอนต้นตอนต้นก็
ค่ะ
จำไม่ค่อยได้ครับผมประมาณนี้ครับ
<laughs> นะคะ ก็เป็นทำนองหลักที่ composer ทั้งในยุคนั้นแล้วก็ในยุคต่อมาเนี่ยนำไปแปลนำไป
ครับ
ต่อยอดเรียกว่าอย่างนั้นนะคะค่ะ มี มีเพลงวันนี้ที่โชตินำมาฝากคุณผู้ชมนะคะจะบรรเลงให้ฟัง ในรายการวันนี้เลือกเพลงอะไรมาคะวันนี้
Meditation ครับผมจากประกรณ์เรื่องไทยีส
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็จะแสดงให้เห็นถึงการใช้คันชักลากยาวนะคะ
ครับเป็นเพลงช้า
เชื่อว่าเพลงนี้คุณผู้ชมหลายท่านคงจะร้องอ๋อเมื่อได้ยินนะคะก็เดี๋ยวลองรับฟังกันนะคะ เอามากเลยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะก็อันนี้ก็เป็นบางส่วนจาก
บางส่วน ประกอบเรื่อง
อุปรากรเรื่องไทสนะคะโดยเมสซาเน่ซึ่งเป็น
ไทยีสครับผม
composer ชาวฝรั่งเศส
ครับผม
นะคะขณะนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับแขกรับเชิญของรายการดนตรีทิพย์นะคะน้องซันนะคะโชติบัวสุวรรณก็ตอนนี้มี ผลงานอะไรบ้างคะซันตอนนี้ช่วงนี้ค่ะ
ครับ ก็ช่วงนี้ ผลงานจริงๆเยอะมากคือผมเขาเรียกอะไรนะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นคนที่อยู่ในเบื้องหลัง
ค่ะ
เพลงตางๆ
เพลง่ ค่ะ
ที่ได้ยิน
ค่ะ
ก็
ฮะ
มีพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วกันวงบอดี้สแลม
อ่า ฮะ ค่ะ
พี่สแตมพิวัตรนะครับ
อ่า
ค็อกเทล
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆวงเลยครับผม
ค่ะพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกด้วยนะคะ
พี่ปอนเดอะมนด็อกด้วยใช่ครับคือเหมือนแบบว่าถ้า
ค่ะ
พี่ๆวงไหนเขาอยากได้เสียง
ฮะ
string เสียงไวโอลิน
เสียงไวโอลินก็จะเป็นเสียงของเสียงของโชติเลย
เราก็จะไปอัด ส่วนใหญ่ใช่ครับใช่ครับเราก็ไป
ส่วนใหญ่นะคะ ค่ะ
บันทึกเสียงให้เขา
ค่ะการทำงานในสายงานนี้เนี่ยสนุกแตกต่างกัน
ครับผม แตกต่างครับเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วกันแต่คือ
ค่ะ อ่า ฮะ
ในการที่เราจะไปอัด part string เนี่ยก็จะต้องมี arranger
อืมค่ะมีผู้เรียบเรียงนะคะฮะ
คือเขาจะต้อง ใช่ครับเขาจะเป็นคนกลางระหว่างเรากับศิลปิน
ค่ะ
ว่าศิลปินเขาอยากให้ direction ของ part string หรือ part orchestra เนี่ยออกมาเป็นในแนวไหน
อืม ไปในทางไหน
ใช่ครับเขาก็จะ
เพราะฉะนั้น
ทาง arranger ก็จะเขียนมาแล้วเราก็มีหน้าที่ไปบันทึกเสียง
อืม ค่ะก็จะได้โน้ตจากผู้เรียบเรียงส่งมาแล้วก็ซ้อมแล้วก็เข้าห้องบันทึกเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก็น่าสนุกนะก็เป็นงานอีกแบบหนึ่งที่
สนุกครับ
นักดนตรีทางสายคลาสสิกซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเพลงสมัยนิยมในหลายๆผลงานของศิลปินในรุ่นนี้ก็ ชอบที่จะมีการใช้เสียงจริงจากวงออเคสตรานะคะเป็นเสียงสดเลยคือไม่ได้ใช้เครื่อง
เขาเริ่มนิยมใช้ใช่ครับคือเหมือน ครับ ใช่ไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้
นะคะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์แบบนั้นนะคะ
คอมพิวเตอร์ครับผม
มีอะไรที่โชติอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในฐานะที่เป็น นักแสดงนักดนตรีแล้วก็นักไวโอลินครู นะคะมีเกร็ดอะไรบ้างในการทำงานก็ได้นะใช่คือเห็นว่าบทบาทของงานที่โชติทำอยู่ตอนนี้มีความหลากหลาย
มีเกร็ดอะไรบ้างในการทำงาน ครับ มีความหลากหลายใช่
นะคะไม่ว่าจะเป็นดนตรี ประเภทไหนก็ตามคลาสสิกแจ๊สพ็อปหรือว่า คือแทบจะทุกชนิดก็เล่นได้หมดนะคะ
ครับ ก็ เกร็ดก็คืออยากฝากให้ รุ่นน้องที่กำลังเรียนดนตรีอยู่หรือกำลังศึกษาทางด้านดนตรีอยู่ก็อยากให้เปิดรับ
ค่ะ อืม
กับ
ค่ะ
ทุกแขนงในดนตรีแล้วกันคือผมเชื่อว่าดนตรีมันไม่มีเส้นแบ่ง
ค่ะ อืม
ดนตรีคือดนตรี แค่เราเปิดรับเขาเรียกดนตรีแนวอื่นความใช่
ทำความรู้จัก ค่ะ
คือแค่เปิดรับอะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้อะไรมากกว่าสิ่งที่เรา เรียนอยู่สิ่ง
อืม
ที่มันอยู่ตรงหน้า
อืมค่ะ
ลองกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone เพราะผมเชื่อว่าส่วนใหญ่คนที่เรียนดนตรีคลาสสิกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าที่จะ
อืม ค่ะ
เล่นแบบอื่น
อืม
ที่นอกเหนือจากโน้ตที่วางอยู่ข้างหน้า
อืม อืมค่ะ
ครับผม
ก็คือให้เปิดใจให้ฟังเพลงหลายๆแบบ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ทำความรู้จักนะคะดนตรีในหลากหลายสไตล์นะคะวันนี้นะคะรายการดนตรีทิพย์ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะน้องสันโชติบัวสุวรรณที่มาคุยกับคุณผู้ชมในเทปแรกของปีนี้เลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอให้ เรียกว่าราบรื่นใน สายงานในยุคโควิดนี้นะคะก็ต้องปรับตัวกันเยอะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงปิดท้ายรายการว่า
<laughs> ครับ
ผจญกับโควิดมายังไงบ้างในฐานะนักดนตรีนี่คือเป็นนักดนตรีอาชีพ 100% เลยนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ ผมเชื่อว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
กระทบทุกอาชีพอยู่แล้ว
อืม
แต่อาชีพดนตรีน่าจะหนักหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในสายงาน
การแสดงค่ะบันเทิงค่ะ
การแสดงการบันเทิงเนาะ คือ ก็คือโดนงดหมด
อืม
การแสดงไลฟ์การแสดงสดเนี่ย เป็นศูนย์เลยครับเชื่อว่าทุกคนเจอมาหมดเป็นศูนย์
ค่ะ อืม
ซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้อง
หาทางออก
หาทางออกหาอาชีพสำรอง
นะคะ อืมค่ะ
<laughs> ซึ่งก็คือ ช่วงนั้นเนี่ยที่บ้านผมเป็น ที่บ้านผมเป็นคนเหนือเนาะ
อืมค่ะก็มีเมนูอร่อยๆออกมานะคะ
ก็เลย มีเมนูอร่อยๆใช่ครับก็เลยได้เข้าไปช่วยทางที่บ้านทำ
ค่ะ อืมอืมค่ะก็เป็นทางออกที่แต่ละคนหา
ต้องหาใช่
เพื่อจะสนับสนุนแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะวันนี้นะคะรายการดนตรีทิพย์ขอขอบคุณแขกรับเชิญนะคะน้องสันโชติบัวสุวรรณนะคะที่มาคุยกันในวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะที่ติดตามฟังรายการแล้วพบกันใหม่นะคะในเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ